อ่าครับผม
เอาเอาเอาข้ามไปได้จังไดเนี่ย
อ่ะเอางวดนี้บ่ให้ข้ามเด้อ
อืมแต่ว่าอันไอ้จังความฝันเมื่อคืนก็ก็มีอยู่เมื่อคืนนี่ความฝัน
ครับผม โอ้มีความฝันพร้อมเมื่อคืนนี่
อ่ามีความฝันเออมีความฝันเข้าพร้อมที่ว่า มันจะ มาแบบไหน
มันมันก็เข้าตรงกับนี่นี่นี่พร้อมมันบ่พ่อแก่น
ตัวนั้น มันมันเกี่ยวกับตัวตัวนี่พร้อมแหละเกี่ยวกับตัวที่จะให้พร้อม
ครับผม
อ่ามันจะเป็น ในงวดนี้ อ้องวดแล้วมานี่เนาะ
ครับผม
ให้เก้าเป็นหลักสิบ
เก้าก็คือบ่ได้บ่ได้หลายหางครับเนาะ
ตัวเดียว แม่นทั้งบ่หลายหางซ้ำเนาะ
ครับผม
งวดที่แล้วมาก็ได้ เอาเอางวดนี้เอาเอาไหม
ครับผม ครับผมเพราะว่ามันก็
งวดนี้ งวดนี้เมื่อนี้วันที่เอองวดนี้วันที่สิบหกเนาะวัน
สิบหกครับผม
วันที่สิบหก เอ่อส ค
ครับผม
สองห้า หกห้า งวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกห้า
ครับผม
งวดนี้จะมีตัวเด่นอยู่สองตัวเด้อ
ครับผม
จะมีตัวเด่นสองตัว จะให้เด่นห้า
เด่นห้า
เด่นแปด
กับห้ากับแปดครับผม
เออ ห้ากับแปด คือตัวนี้เป็นตัวเด่นวงกลมให้เลย
โอ้ตัวเด่น
ตัวเด่นเอ่อตัวเด่นทั้งสองตัวนี้วงกลมให้ไปเลย นี่
อันนี้มัน
เป็นตัวเด่น
สองตัวนี้มันสิเป็นบนล่างบ่พ่อแก่น
ตามจริงแล้วนี่
ครับตามที่จริงแล้ว
ตามจริงแล้วตามเคยเห็นมันตัวนี้จะเป็นบนเด้
ครับผม
ตัวจะมาอยู่หลักสิบจะเป็นบนตัวอยู่หลักหน่วยจะเป็นล่างเด้
ครับ โอ้ครับผม
จะเป็นล่างมันจะเป็นลักษณะคือเครื่องวัดมันให้เก้าเป็นหลักสิบเม็ดเดียวมันจะไปบนมันจะเป็นลักษณะเลยถ้าอยู่หลักสิบมันจะไปเป็นบน
ครับผม ครับผมโอ้
ยากที่มันจะลงมานี่ตัวนี้นะและตัวนี้ถ้าอยู่ถ้าอยู่หลักหน่วยมันสิลงมานี่
ครับผม
แต่ตัวนี้ก็ยากที่สิขึ้นบนถ้าบ่อีหลีติบ่ขึ้นบนมันจะลงมาล่างตัวหลักแปดเลยเลยมั่นใจว่าแปดงวดนี้ลงล่าง
ครับผม
แปดงวดนี้ลงล่าง อ้าว จับคู่เป็นสอนให้คืออย่างเดิม
ครับผม
เออเป็นตัวเด่นคู่พระเอกนางเอกและคู่นี้เด้อ
ครับโอ้โหพระเอกนางเอกครับผม
เออเออจะเป็นคู่พระเอกนางเอกให้เลยถ้ามาบนก็ต้องมาจับคู่ให้อ่า
ครับผม
เอาตัวนี้ในก่อน
จับตาดีให้เบิ่งดีเด้อพี่น้องท่านผู้ชม
จับตาเบิ่งเอาเด้
เพราะว่า
อ
พ่อแก่นเพิ่นก็ให้ต่องวดกันแล้ว
เอา อืม ผมจะให้ แล้วก็ แปด
ครับผม แปดเป็นหลักหน่วยนะมาพ่อแก่น
แม่นแม่นแปดจะมาเป็นหลักหน่วย
ครับผม
ผมจะให้ไว้เป็นหลักหน่วย แล้วคู่เด่นนี่จะจับลงมาให้อีกน้ำต่ำอีกเนาะ
ครับผม
เออเอาให้ให้เป็น คู่เด่นแต่ว่าให้ตามอีกคือเก่า
ครับ
ตัวนี้ก็ต้องมาตัวนี้ก็ต้องให้อีกคือเก่าคือให้ตัวนี้มาหาตัวนี้คือเก่า ให้จับคู่
ครับแปดห้าห้าแปดนะครับเนาะ
เออ ห้าแปดบนหรือห้าแปดล่างมันมาได้เออมันจะมาจังซี่เพราะว่าตัวนี้มันอยู่หลักสิบตัวนี้อยู่หลักหน่วย
ก็ห้าแปด
อ่าแล้วบานี้หลังจากห้าแปดอ่าตัวนี้ก่อนห้าแปดแล้วก็ เจ็ดแปด
เจ็ดแปด ครับผม
ห้าแปดเจ็ดแปด สี่แปด หนึ่งแปด ศูนย์แปด
ห้าแปดเจ็ดแปดสี่แปดหนึ่งแปดศูนย์แปดพี่น้องท่านผู้ชม
แถวละหาคู่เด้อ
อ่า ครับผม
ห้าคู่ นี่ก็ห้าเจ็ด ห้าสี่ อ่าห้า
ครับผม
ห้าสี่
ครับผมมา
เออ เลขสี่เด้อนี่เด้อมันขีดผิด
ครับผม อ่ะ
เลขสี่แล้วก็ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์
ครับส่วนติดหาก็มีห้าแปดห้าเจ็ดห้าสี่ห้าหนึ่งห้าศูนย์เนาะพ่อแก่นเนาะ
ครับครับ
ครับผมนี่ครับผม บัดนี้เลขก็ที่พ่อแก่นฝันมันมันตรงกันกันบ่ครับผม
เลขความฝันนี่เนาะ
ครับผม
ผมฝันว่าจังซี่ฝันว่าเขามาขาย เงินเหรียญบาท
ครับผม
เงินเหรียญบาทเก่า เขาเลยจับออกมามันจะมีพระพุทธเจ้านี่มีพระเจ้าอยู่หัวมีสามองค์อยู่ในเหรียญเดียวกัน
ครับผม
ก็เลยไปจะไปบายเบิ่งแล้วมันเป็นรูปสีเหลืองจังน้อยก็เลยบ่มัก
อืม ครับผม
ว่ามันจะเป็นของปลอม บ้านนี้เลยถามหาเงินกระสาบรุ่นเก่าเหรียญบาทมีบ่มันบอกว่ามีอยู่เหรียญหนึ่ง
ครับผมอืม
มีอยู่เหรียญหนึ่งบาทนี่ก็เลย เอาเอามาเบิ่งดูว่าซั่นมันเลยค้นออกมามันเลยเป็น
ครับผม
เป็นรูปหัวช้าง อยู่เงินเหรียญบาทอยู่ด้านทางโป้มือนี่ด้านทางโป้นี่สิเป็นเงินเหรียญบาทด้านทางพระพุทธเจ้าอยู่นี่
ครับผม
ทางพระเจ้าอยู่หัวอยู่สิเป็นหัวช้าง
อืม
แล้วหัวช้างนี่เขาสิจกเข้าไปล้มในมือเขาพุ่นดิหูช้างอยู่ในเหรียญบาทน่ะ
โอ้ โอ้จกจกเข้าไปได้เหรียญบาทน่ะ
เออปรากฏว่าหูวี่มันนี่หูช้างนี่
ครับ
จกเข้าไปได้พุ่นดิเงินเหรียญบาทน่ะ
โอ้เหรียญบาทน่ะ
ปาดเออเป็นเพียงปาดโธ่ว่าซั่นเงินเหรียญบาทคือบ่เคยเห็นหัวช้างมาอยู่ด้านทางพระเจ้าอยู่หัวอยู่เนาะว่าซั่นคือหัวแต่เห็นนี่ว่าซั่น บาดนี้ ก็เลยเอามือไปบายบายเบิ่งคือมันขัดแต่ไอ้คนที่คนที่เขาใส่นี่เขาสิขัดเรียงทั้งทั้งโป้นี่ทั้งทั้งหัวไม้มือนี่
ครับครับผม
สิขัดจนเหลี่ยมแล้วหมายความว่าคือสิถอดออกมามาคักแล้วล่ะ
ครับจนเหลี่ยมแล้ว โอ้ครับผม
เออด้านทั้งนี้ยังเหลี่ยมมาอยู่บานก็เลยว่าเอาสิเอาเหรียญนี่ล่ะ สิให้สองร้อยบาท
ครับผม
อืมสิขายบ่ มักเหรียญนี่สิเอาไว้แต่ถอดของไม้เพราะว่า มันก็เลยบ่อยากขายมันว่าหายาก
ครับผม
เอาเงินก็หายากคือกันเด้อสองร้อยบาทเที่ยสิได้เออเอา คันซั่นเอาซะว่าซั่น
ครับผม
เงินก็หายากคือกันเนาะว่าซั่นมันว่ามันก็เลยให้มา
ครับ
ให้มาเงินสองร้อยก็โอ้เงินเงินบาทนี่เลยกำมาแล้วกำมายังมาเฮือน
ครับผม
ยังมาเฮือนมันก็เลยตามมาสิมาเอาเงินสองร้อยแหละเพราะว่าบ่จ่ายมัน
อืม
ยังมาบาทเลยว่า มาว่าซั่นให้เขาเจ้าไปเฮ็ดข้าว ตีข้าวให้อยู่เด้ถึงให้เขาเจ้าแก่ไม้พร้อมว่าซั่นมันว่า สิได้หยังสู่เขาเจ้ากินมีเป็ดบ่ว่าซั่นเลยว่ามีอยู่เป็ดหรือสิเอาเป็ดแทนเงินก็ได้
ครับผม
สิให้เป็ดสองตัว
โอ้ เป็ดสองตัว
เออก็เลยจับเป็ดให้มันสองตัว
ครับผม
จับเป็ดให้มันสองตัวแทนเงินสองร้อย
แทนแทนแทนเงินสองร้อย ครับผม
มันก็เลยเอาเป็ดสองตัวไว้แต่เฮ็ดสู่หมู่ที่ไปตีเขา มากิน มาให้แกนั่นแหละ
ครับ
ก็เลยจับให้แกละสองตัว แทนเงินสองร้อยบาท คันแม่นคันแม่นมาตี ตีความหมายว่า
ครับผม
จับเป็ดให้สองตัว แทนเงินสองร้อยบาท ก็สิตีว่าเป็นสองแปด
ครับผม
คันแม่นคันแม่นสองตัวนี่ก็คือเป็ดก็เป็นแปดเนาะเป็ดสองตัว
ครับผม
แต่คันแม่นเอาเงินให้ก็เป็นเงินสองร้อยบาท
ครับ
ให้แก
บัดนี้ได้เอาเป็ดไปแทน
เอาเลยเป็ดไปแทนเงิน
บัดนี้ก็ได้เป็น ถ้าพ่อแก่นตีเป็นแปดสอง
แม่น
แปดสองบ่ครับผม
แปดสองสองแปดได้
ครับผม เอา เอาลงความฝันในในช่องกลางนะครับผม
ลงความฝันเนาะนี่เนาะ
อ่ะ ความฝันลงนำ
อ่าลงความฝันเด้อ
ไทยเอฟ ซี เพิ่นไปตีเอาเนาะ
เออเออ
ครับผม
นี่เป็นความฝันเนาะ
อ่ะ ความฝัน
ฝัน
ฝันนะครับผม
ความฝันได้ อ่า อ่าความฝันนี่ คือ เอฟ ซี ถ้าหากว่า เอฟ ซี ได้ยินได้ฟังอยู่
ครับผม
ก็เอาไปตีความฝันของผมนำเด้อ
ครับผม
ฝันผมฝันว่าจังซั่นล่ะสิตีความหมายว่าจั่งใดแต่ผมตีออกมาแล้วผมก็ตีว่า สองแปด
ครับผม
แปดสอง
ครับผม
กลับนำ แต่แต่ตามแต่หลักของผมมันได้แปดเป็นหลักหน่วย
ครับผม
แต่ความฝันผมก็เลยกลับให้นำ
ครับผมเอา
จะได้แค่นี้
เบื้องด้านนี้เท่านี้เนาะพอแกนเนาะที่
แม่นแม่
ที่ความฝันในแปดสองนะครับเนาะ
ครับครับ
อ่ะให้ เอฟ ซี เบื้องด้านตรงๆเลยพี่น้องชม อ่ะ แล้วก็ให้แคปหน้าจอไว้พี่น้องเอาเอาว่างไว้ใส่ดอกพอแกนมาต้องจด
อ่าครับ
อ่ะ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ อ่ะ ความฝันซึ่งความฝันก็ฝันว่า อ่า
แต่แต่ยังบ่ได้ กาตัวที่ชอบให้เนาะ
ครับผมเอายังยังบ่เน้นบ่พ่อแก่น
ให้ ยังบ่ได้กาตัวที่ชอบให้
ครับผมให้ ให้ เอฟ ซี เอาไปวิเคราะห์แล้วก็จับคู่ เอาไปซื้อสลากกินแบ่งก่อนในในในห้ากับแปดนี่เนาะพ่อแก่นเนาะ
ครับครับ
ถ้า เอ้พ่อแก่นสิเน้นโค้งสุดท้ายอีกอยู่บ่ครับแก่นหรือหรือสิเอาเน้นไปเลยจักน้อยๆจักเอาน้อยๆเอาเน้นไปเลยครับผม
ครับครับครับ เอาเอาตัวที่ผมชอบเนาะ
ครับผม
ผมชอบในงวดนี้เด้อผมจะ
ครับผม
วงให้ตัวที่ผมชอบถ้าผมวงไปแล้วถ้าบ่ถูกใจถ้าบ่ถูกใจบ่ชอบบ่มัก
ครับผม ครับผม
ก็ผ่านเด้อครับเด้อ ถ้าชอบถ้ามักก็เอาจัดเอา ผมจะวงให้ตัวที่ผมชอบเด้อ
ครับ
ในงวดนี้
ครับผมห้าแปดครับผม
ครับ ครับห้าแปดนี่ ทั้งบนทั้งล่างได้เลยเด้อเออที่ผมเฮ็ดไว้นี่มัน
ครับผม
ผมเฮ็ดไว้นี่คือให้ไว้มีทุกตัวก็คือเป็นตัวเดียวกันเป็นห้าแปด
ครับผมหาแปดทั้งบนทั้งล่างเลย
ครับ
นะครับผม
ผม
แปด
ผมชอบ
ครับผม
แล้วตัวที่ติดไปก็ ผมจะชอบตัวนี้เด้อ
ตัวที่ติดก็คือศูนย์แปด
ตัวเอ่อตัวที่สอง ครับศูนย์แปด ผมชอบ
ครับผม
มีสองคู่ ด้านนี้มีสองคู่ตัวนี้ผมก็เห็นมีสองตัวเหมือนกัน
ครับผมติดหานี่สองคู่กันครับ
ครับ ครับ
ครับผม
ผมจะติดหาผมติดศูนย์
ครับผม
ครับผมจะชอบอยู่สองคู่ ระหว่างบนและล่าง
ครับ
ก็ได้ครับนี่คือตัวผมชอบแล้วถ้าหากว่า เอฟ ซี ทุกท่านได้ยิน ที่ผมเว้าไปแล้ว ถ้าหากว่าบ่ชอบก็บ่เป็นหยังเออถ้าเอาตัวที่ตัวเองชอบ
ครับผม นี่ครับท่านผู้ชม
ครับ แต่ตามหลักของมันผมก็ได้จังซี่แหละครับตัวตัววิ่ง
นี่ที่ ครับ
มักวิ่งมักแล่น
ครับที่ ครับผม ถ้าชอบวิ่งให้วิ่งหากับแปดเนาะครับเนาะ
ครับ
ให้วิ่งหากับแปด
ครับวิ่งหากับแปด
บัดนี้ถ้าติดหาที่โปรแกรมมักที่ชอบในใจ
ครับ
นะครับ คือหาแปดกับหาศูนย์
ครับ
หรือ เอฟ ซี อ่าท่านใดที่บ่มักอ่าที่โปรแกรมชอบ หรือจะมักในนี้หรือมีตัวเด็ดตัวดี
ครับ
เอามาจับใส่หาก็ได้เนาะโปรแกรมเนาะ
ได้ ครับครับจับใส่หาได้
อ่าส่วนแปดนี่อาจจะมาล่างนะครับผมที่ชอบที่สุดก็คือหาแปด
ครับ ครับ
แล้วก็ศูนย์แปดเนาะโปรแกรม
ครับ ครับ
อ่าถ้าบ่ชอบคือยังอ่าตัวเลขห้าหรือเลขแปดนี่จับใส่เอาก็ได้
ครับ
มีเด็ดๆดังๆหรือในใจของ เอฟ ซี ก็มาจับใส่แปดกับห้าเนาะโปรแกรมเนาะ
แม่น
อ่าส่วนเลขฝันของโปรแกรมหัน กะฝันที่ดัง เอฟ ซี อ่าที่ฟังไปแล้วอ่าถ้าฟังบ่ทันก็ กลับขึ้นไปย้อนขึ้นไปเบิ่งไปฟังอีกรอบนึงก็ได้พี่น้องชมอ่าฝันว่าเอาเป็ดให้แทนเงินก็โปรแกรมตีเป็นสองแปดแปดสองหรือที่เป็นแปดสองสองแปดก็ได้นะพี่น้องชมเนาะเอา
ครับ ครับ
แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ อ่าก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแก่นหลายๆที่อ่าให้แนวทางของงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมเนาะครับเนาะ
ครับครับ
อ่าขอขอบคุณขอบคุณพ่อแก่นได้อีกครั้งครับผมขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับผม
ครับครับผมครับผมครับผม
เอาไว้เจอ
ครับ
คลิปหน้านะครับผมเอาพ่อแก่นแม่ยังจะฝาก
ครับครับผม
เอฟ ซี บ่ครับผม
เอ่อน่าฝาก เอฟ ซี ก็ เออมีแต่แต่คำอวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่าน
ครับผม
ที่ได้รับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ เออมักตัวใดชอบตัวใดก็จัดเอาถ้าขัดก็ต้องผ่าน
ครับผม
ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงมีโชคมีชัยร่ำรวยมั่งมีเงินทองคิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนา คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเงินหลั่งไหลเข้ามาสู่กระเป๋าเสียกระเป๋าผ้าของ เอฟ ซี ทุกท่านอย่าได้ขาด ให้เป็นดังน้ำตกตาทางให้ไหลห้อมเข้าเข้าสู่ทาง ขอให้ร่ำรวยมั่งมีเงินทองนอนหลับฝันดีให้ถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งที่สองทุกๆท่านก็แล้วกันนะครับเนาะครับสวัสดีครับ
ครับผมสาธุสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ่ะ เอฟ ซี แคปหน้าจอเอาถ่ายคลิปกันพี่น้อง เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม